ทุกคนเรามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่เรามาเที่ยวงานเวลาก็ใกล้หกโมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่เคารพธงชาติ ทุกคนรู้ไหมคะว่าพอเสียงเพลงเคารพธงชาติขึ้นเท่านั้น ตลาดนัดเกษตรแฟร์ที่ว่าคนพลุกพล่านเยอะแยะ เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติขึ้นเท่านั้น กิจกรรมทุกอย่างก็หยุดนิ่งลง และพร้อมใจที่จะยืนเคารพธงชาติ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดง หรือลูกค้า พ่อค้า แม่ค้า ทุกคนพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เคารพธงชาติ ซึ่งเป็นภาพที่น่าดูอย่างมาก เราคิดว่าเป็นเสน่ห์ของคนไทย ที่ชาติอื่นเห็นแล้วก็คงจะงง และก็คงไม่เคยเห็น เป็นภาพที่น่าดูอย่างมาก ซึ่งหาได้จากเมืองไทยเท่านั้น พอหลังจากเพลงชาติสงบลงสิ้นสุดลงนั้น กิจกรรมทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ดูในตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ
จะรีบไปไหน
<laughs>